My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยครับ O fishing OI ครับ วันนี้เราก็ มาซ้ำหมายเดิมครับ มานั่งตกกันชิวๆฮะ ไม่รู้จะไปหมายไหนฮะ ไปก็ <laughs> เต็มเกือบทุกหมายเลย ขนาดออกแต่เช้าแล้วนะครับ เฮ้ยครับ ไปดูครับว่าวันนี้เราใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง วันนี้เราก็ เล่นคันในระยะ 2.7 ครับ เป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งเหมือนเดิมฮะ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อ มันก็โอครับ แล้วก็วันนี้ เรามากับนานาอีกหลายๆท่านเลยครับ ไม่รู้ว่า <laughs> จะได้ตัวมีไซส์หรือเปล่า โอเคครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา <laughs> ลุยครับผม
ทีวีเหรอ
ทีวี 40 นิ้ว
เพราะว่ามันต้องสแกนเข้าอยู่แล้วแต่อาจจะกลับก่อน ก็ 6 โมงเนี่ยนะกลับก็ไม่น่าใช่
เขาไม่กลับอาจจะเสียสละเขาอาจจะสละไป ไม่เอาคือ ระดับ ระดับนั้นแล้วอ่ะ หรืออาจจะรู้ว่ากล้องมันอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ฮะ นักศึกษาไม่มีได้ มีแต่พนักงานอ่ะ แบงค์ได้ โอ้ตะเพียนใหญ่เลย ตะเพียน ไซโบ หลุดได้เห็นไหมเนี่ยเข้าสวิงหลุดเลย อย่าโดดจะโดดจะโดดโอ้โห นั่นแหละโดดลงนู่นไป วันนี้ยังไม่ได้สักแต้มเหรอ
ลูกยังไม่ได้ลงสักไม้เลยเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่รีบไม่รีบวันนี้ไม่รีบ
ไม่รีบนะไม่รีบ ฮะ
ก็
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and
ครับผม ตอนนี้ก็ใกล้เวลากลับบ้านแล้วครับ ตั้งแต่เช้ามาก็ปลากินห่างตัวมากเลยครับผม ก็ได้ไม่กี่ตัวเอง <laughs> นี่แหละครับหมายธรรมชาติครับ ถึงวันก่อนจะกินดี วันนี้ก็น่าแย่เลยครับโอเคครับสำหรับน้าๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่แล้วก็ผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นที่ไหนดูอีกทีครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ว่า ไปไหน เอออยู่ไหน ตกปลาดิ